โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับเดี๋ยวผม BungAom คนเดิมในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับวัยรุ่นนะครับ วันนี้แป๊บนึงปรับไมค์แป๊บโอเควันนี้เราจะมารีวิวปืนเก่า เล่าใหม่ EP เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้อ่านนานแล้วปืนเก่าที่เราจะมารีวิววันนี้คือนี่ครับผมซอง อะไรเนี่ยอโพเชียลเลติกเลสเป็นซองแดงในตำนานนะ stat คือ อัตราการยิง2 reload 1ลบแม็ก1นะครับผม เราจะเอาไปเล่นกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนไปชมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปเจอกันในเกมได้เลย ตอนนี้ข้าเข้ามาอยู่ในเกมแล้วข้าจะไม่ประมาทแล้วนะ คนอะไรมันหล่อจังวะ
ดูขบวน ดูขบวนสีบัสชัยวัฒน์ดีกว่า
ขบวนพาเหรด
ทุยอะไรอ่ะ
อะไรทำไมตัวล่องหนวะอ๋อนี่ไงโผล่ตัวมาแล้ว ผมลงที่นี่เลยครับ
ผมคือ
หอนาฬิกา เพราะผมคือนักล่าแห่งแดนมรกต ตอนนี้มีคนลงกับข้าคือ1 2 3 4 4คนอ้ายเห็น4คน 5 6 7 7คนแล้วนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจมึงนับถูกไหมช่างแม่มกูไม่สน ผมนี่แหละตัวตึง เมืองอุบลอันปืนอะไรวะข้างล่างเหลืองๆอ่ะกูไม่เห็น
ยูโร10
กูไม่เห็น เฮียแล้วกูไม่เห็นด้วยน้องชาย เปิดเรดาร์โดเรมอนดี เปิดเรดาร์โดเรมอนเลย
บิวบัตเทิล
ได้กระเทะมาด้วยครับผม
กระทะ
เอาเหรอ โอ้ยมึงดูปืนแต่ร้านนี้มันเอาให้กู
เออ <laughs>
ผมมาหา ผมอยากเล่นสองยาวใช่ไหมแต่ผมจะพูดว่าผมอยากเล่นสองควง UMP ชาร์จได้นะ โอ้ย อันนี้เค้ก เค้กว้าว fucking shit เลยจังสี่แล้วไอมัก เฮ้ยเขายิงกันแล้วครับจังหวะนี้
แล้วปุ่มกระโดดเฮียอยู่ไหนวะ
เฮียปิดเอาไว้ น้องหนึ่ง อุ้ยจังหวะนี้ว่ายังไง ว่าไงเกมนี้มาดี ตรงดี ตรงดีขอลูกซองขอซองควงขอซองควงขอซองควง ขอซองควงคือจบครับเกมนี้ ขอของเฮ้ยอะไรใครจะให้กูเนี่ย เหมือนข้างหน้าจะมี คนนะครับมีไหมดูดิ เปิดเรดาร์ฟรีกู
เฮียหลังเฮีย
อุ้ยหลัง มีโค้ดมีโค้ดมีโค้ด
ไม่หรอกเล่นจริงๆแล้วเล่นไม่เป็นหรอก Free Fire
โอ้ลูกซองไม่ได้เอาเล่นไม่เล่นกระบอกนี้ผมไม่เล่นกระบอกเอ้ยข้างบนเป็นคนยิงกัน
เฮ้ยบอทปะเนี่ย
อันนี้จะบอท ผมไม่ได้ตั้งใจมายิงบอทนะครับพี่ GM ครับผมพอดีคือแบบว่า มันไม่ให้กูเจอคนครับตามนั้นแหละ
เจอ
อู้ แจมเลยแจมแจมแจมอู้กุญแจ
ไปที่คลังแสง
ไปที่คลังแสงกูบอกใครเนี่ย มาคนเดียวเนี่ยกูบอกใครว่าไปที่คลังแสงอุ้ยอุ้ย มีคนฆ่ากันด้วย สกาอัพเปลนะครับผม คาตานะเอาท้าดีกว่า คาตานะเขาบอกกันนะ ผมหาลูกซองนะครับตอนนี้
แยะทองแดง
ผมหาลูกซองนะครับจังหวะนี้ ผมอยากเล่นลูกซองมากเลยพี่ชายพี่ ผมอยากได้ลูกซองครับพี่
ลูกทรงลูกซอง
อยากได้ลูกซองครับพี่ เฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ยยิงจากไหนวะ เฮ้ย อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ผมจะเห็นแวบๆยังไง เฮ้ยเคโรลีนเคโรลีน เคโรลีนมาเคโรลีนต้องเจอลูกซองดิ เคโรลีนกับลูกซองเขาเป็นเพื่อนกันเว้ย มาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่ายังไง
ปุ้ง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 
NPC อ่ะ NPC อ่ะมีลูกซองป่ะเนี่ยไม่มีไป เดี๋ยวเวลาเปิดกระสุนด้วย สิ่งที่ข้าตามหา มันไม่ใช่ศาสตราวุธโง่โง่ เอานี้เอานี้อันนี้อันนี้เหรียญกูจะหมดแล้วเนี่ยเอ้าเจอแล้วนี่ไงได้แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ ผมได้มันมาแล้วนะฮะ เบบี
อะไรวะ
นี่เฮ้ยมึงใครเนี่ย
อะไร อะไรวะ กูโอ๊ต
เย่เย่
โอ๊ตอยู่ วัด
เย่เล่นสกาเลย
เย
โอเคครับผมก็นี่คือปืนที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับผมมันคือซองอีโวสมัยยุคเรนาซองนะครับผมเป็นยุค
สองอีโว ลีนะสอง
เป็นยุคครีเทเชียสนะครับผมเป็นลูกซองที่สมัยหนึ่งมันคือปืนที่โกงที่สุดใน
ไอ้เหี้ย
Free Fire เนี่ยที่เป็นปืนลูกซองยาวนะ จนกระทั่งปืนปลาดุกแล้วก็ปืนอะไรสีแดงๆก็ไม่รู้เข้ามานะครับผม ก็โมเดลถือว่าสวยแต่ว่าลืมเปลี่ยน skin หมัดอันนี้ขออภัยผมไม่ผิดผมไม่ผิดกูไม่ผิด
เฮียผิด
เป็นซองไฟที่สวยใช้ได้นะครับผมเป็นซองที่แรงแล้วก็แพงในราคาเดียวกันเพราะ ลิ้นเป็นไรเนี่ย แล้วก็ผมจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันแรนะครับผมว่ามันแรขนาดไหน มันแรขนาดที่แบบว่าสามารถทำพ่อตายได้เอ้ยขอโทษครับ
มาจากไหนนะ
มันแรงที่แบบว่า มันไม่ได้แรงเวอร์เหมือนซองใหม่ๆแล้วอ่ะมันเป็นแบบว่าเน้นแบบรัวมากกว่า ผมอัพก่อนอัพให้อย่างละชิปก่อน เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ย กลายเป็นกล่อง อ้าวทางงั้นไป โอเคครับผมคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับขี้เกียจรีวิวแล้วครับโอเคครับเจอกัน EP หน้าครับ
<laughs>